สวัสดีค่ะ หมอไก่ให้โชค เลขเด่นลาว ประจำวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ให้เลขเด่น 15284 จับคู่ 3 ตัวเด่น 152 158 154 528 524 284 281 841 845 และ 412 จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่าง 15 12 18 14 52 58 54 28 24 และ 84 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อนำโชคของคุณจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือไม่เช่นนั้นก็2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ คือสื่อนำโชคของคนวันอาทิตย์ หรือถ้าคุณมีน้องหมาน้องแมว หรือสัตว์เลี้ยงที่แสนรู้ ให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขก็ได้ คุณก็จะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกัน เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์ทำบุญกับ น้องหมาน้องแมว ไถ่ชีวิตโคกระบือนะเลขสลิป4ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 18947ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อนำโชคของคุณจะมาจากเลขที่บัตรคิว ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอ รอรับยา หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคาร และนอกจากนี้วันเสี่ยงโชคหากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา 2ตัวท้าย 3 ตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดทศนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระ ก็อาจจะเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับการเสริมดวงนะคะ คนวันจันทร์ทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านคุณ โรงพยาบาลเด็ก พยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก เลขสลิป4ตัวท้ายก็อาจให้กับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 20618 ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคคุณจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพ.ศ.เกิดวันที่เกิดของท่านนะคะ หรืออายุสุดท้ายของท่านในกรณีที่ท่านไม่อยู่แล้วนะคะและนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของคนเสียชีวิต เลขรถเข็นศพ เลขฝาโลงนะคะ คือสื่อของคนวันอังคาร เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ ทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 13480 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคคุณจะมาจาก2ตัวท้าย3ตัวท้ายนะและ4ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้นะคะทำความสะอาด โต๊ะหมู่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่นะคะเป็นการเสริมดวงคุณแล้วก็วันนี้พูดจาดีๆนะคะดึงดูดโชคลาภนะคะในเรื่องของการเสริมดวงนะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงนะคะของคนวันพุธกลางวัน 14759ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสื่อนำโชคคุณจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานและกันที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและนอกจากนี้วันเสี่ยงโชคเดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือถ้าอยู่บ้านดูข่าวเขาเสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถนะเห็นทะเบียนรถนะคะลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนนะคะทำบุญกับน้องหมาน้องแมวหรือ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพมูลนิธิพวกร่วมกตัญญูหรือป่อเต็กตึงนะคะเลขซีสี่สุดท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน81639ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อนำโชคของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญที่เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะและนอกจากนี้นะคะคนวันพฤหัสนะช่วงนี้ถ้านั่งสมาธิสวดมนต์นะอาจมีเลขลอยมาในสมาธินะคะนั่นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะเสริมดวงของคนวันพฤหัสทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส92154ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคคุณจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หรือท่านมีอยู่และอายุสุดท้ายของท่านนะคะแล้วนอกจากนี้หากคนวันศุกร์มีบูชาพระราหูเลขรถเลขเหรียญเลขสิบสี่จากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันศุกร์นะคะทำบุญกับมูลนิธิคนพิการนะคะคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นนำโชคให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง15362ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคคุณจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆบุญกับวัดบุญกับโรงพยาบาลบุญกับมูลนิธิต่างๆเลขสลิปสี่ตัวท้ายนะคะและนอกจากนี้นะคะหากคุณมีกุมารมีตาไข่เลขธูปตาไข่เลขร้อยประจำองค์ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันเสาร์นะคะทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์50812อย่าลืมนะคะเวลาเสี่ยงโชคซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ซื้อ9ก็ต้องซื้อ6และให้พิจารณาจาก